หมดเธอ วันนี้นะ ฉันก็จะพามาทำเมนู ปูผัดผงกะหรี่นะเธอนะ เนี่ยปูฉันก็ตัดแบ่งครึ่งเรียบร้อยแล้วนะ เตรียมกระเทียมเธอใส่ลงไปในน้ำมันเลย ใส่ผงกะหรี่ลงไปนะเธอนะ ถึงกับใส่ไข่ลงไปเธอ ใส่สักใบสองใบก็ได้นะ แล้วแต่นะ ถึงกับคน คน คน ปรุงรสเธอ น้ำตาล เกลือ น้ำปลานะ เอารสที่เธอชอบ ใส่ปูลงไปผัด ผัด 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 ใส่น้ำมั่งนะ อย่าให้มันแข็งข้นเกิน ทีนี้เธอกาชิมรสแล้ว ใส่ต้นขึ้นฉ่ายเธอ ใส่ต้นขึ้นฉ่ายลงไปเธอนะ มันจะได้หอม ผัดลงไป ให้มีน้ำไหมเธอนะ ใส่น้ำลงไป ถึงกะทีนี้เสร็จแล้ว ใส่ผักขึ้นฉ่ายเสร็จแล้ว กินแล้วเธอ กิน หรอยเธอ ปูนี่แน่นมากเลย ปูได้มาจากสตูลนะเธอนะ เขานึ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เราเอามาถึงทำเมนูอะไรก็ได้ ผัดได้อะไร กินได้เลยก็ได้นะเธอนะ อีแกงส้งแกงส้มไรได้หมดเธอ ได้หลายเมนูเธอ วันนี้ปูผัดผงกะหรี่ก็ขอตัวไปก่อนนะ กินหรอยมากๆ เลยเธอ